เตี้ยหรือสูง เอาคันไหนดี ก่อนอื่นทักทายพี่น้องก่อนครับ สวัสดีครับป๋ายะบ้านท่ารูปหล่อใจดีนะครับมื้อนี้จัดให้สำหรับ X Series เกียร์ธรรมดา 4 ประตู ระหว่างตัวเตี้ยกับตัวสูง ปี 2022 นะครับ ปีเดียวกันเลย พี่น้องเลือกเอาคันไหนนะครับ เริ่มจากตัวสูงก่อนแล้วกัน ยืนอยู่หมองพี่พอดีพี่น้องนะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ ไฟท้ายเป็น LED ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะ มาพร้อมกับแม็กใบพัดครอบเบรก Brembo โอ้ย รถสวยรถเดิมเลยพี่น้องเอ้ย มือจับเป็นโครเมียม แต่งหล่อๆนะครับ ภายในหุ้มเบาะหนัง มีพรมแบบ VIP พร้อม ปี 22 เกียร์ธรรมดา 6 เกียร์ 6 สปีด รถเดิม รถสวย รถบ่เฉี่ยว รถบ่ชน รถบ่ตำรถบ่ตีลังกา รถบ่พลิกคว่ำรถบ่จมน้ำ รถบ่ตัดต่อเลขคัสซีตัดต่อเลขตัวถัง มีแอร์หลังพร้อมนะครับ ตัวสูงนี่มันก็จะเป็นตัว คล้ายๆตัวท็อป พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ปุ่มพุชสตาร์ทกุญแจรีโมทนะครับ จอกล้องถอย ออปชั่นเรียกว่าครบจัดเต็มนะครับ นี่มีฮอด กล้องนะครับกันชนท้ายนะครับ นี่ตัวแต่งขอบไฟเป็นโครเมียมหล่อๆนะเบิ่งภายนงภายในนี่พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ปุ่มพุชสตาร์ทเลขไมล์หลักหมื่นกิโลพี่ละกุญแจมันอยู่ใส่วะ กุญแจบ่ได้ถือมานะครับ พี่น้องเบิ่งห้องเครื่อง นี่เครื่องเดิมหมด หัวนงหัวน็อตล่องแก้มซ้ายขวาฝากระโปรงเดิมนะครับ ระบบความปลอดภัยด้วยเบรก ABS นะครับ700,000กว่าบาท คันนี้700,000กว่า งวดผ่อนอยู่ประมาณ 12,000นะครับ12,000 13,000โตสูงเด้อ อันที่นี่มาเบิงโตเตี้ย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟท้าย LED ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันหน้านี่คือกันเลย ต่างกันบางพี่ อันนี้ติดเสริม อันนี้ติดเสริม ล้อมาเป็นล้อแม็กเวลนะครับครอบเบรก Brembo ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันมีคือกันนะครับ เบาะเป็นเบาะผ้านะ เบาะเป็นเบาะผ้านี่เบิ้งภายนงภายในหน้าจงหน้าจอ พวงมาลัยฝั่งเดียวนะครับ มัลติฟังก์ชันฝั่งเดียว 6 เกียร์ 6 สปีดคือกันนะครับ เบิ่งด้านหลังแอร์หลังบ่มีนะครับ อันตัวเตี้ยแอร์หลังบ่มีกระบะเรเนอร์กันงามๆคือกันนะครับ ไฟท้ายเป็น LED กันชนท้ายนะครับ มันบ่มีนะครับ ตัวเตี้ยบ่มีกันชนท้ายเด้อพี่น้องเด้อนะครับ พี่น้องมาเบิ่งฟังพี่ เลขไมล์คันนี้แสนกว่าโลนะครับแสนต้นๆนี่ละ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันข้างเดียว กุญแจเป็นแบบรีโมทนะครับ แบบไข แบบไขสตาร์ทเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องเบิ้งห้องเครื่องน้ำป๋า นี่มีค้ำโช้คมานะครับร่องแก้มนะครับ มีการเฉี่ยวนะแต่บ่ฮอดห้องเครื่องนะครับ ฝั่งพู้นฝั่งพี้ยังเดิมนะครับผมเว้าตามตรงเลยเว้าไปโลดนะครับผมขายรถต้องขายแบบมีจรรยาบรรณแผ่นเพจเดิมโรงงาน จักบาทเนาะ 629,000 คันนี้นะครับ เป็นหยังคือฮู้คันนี้บ่ฮู้ เพราะว่าบ่มีฉาบ แต่คันนี้มีฉาบราคานะครับ 629,000 งวดผ่อน 11,000 นะครับผม ต่างกันอยู่ประมาณ 100,000 พี่น้อง โตเตี้ยกับโตสูง ปีเดียวกันได้เนี่ย ปีเดียวกันต่างกันอยู่ 100,000 นะครับพี่น้อง พี่น้องเลือกเอาคันใดระหว่างตัวเตี้ยกับตัวสูง X Series ปี 22 4 ประตูนะครับ เกียร์ธรรมดา เลือกคันใดคอมเมนต์บอกป๋านำนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจป๋ายะ พิมพ์คำว่า โคตรสุด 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 ป๋ายะใจดี ป๋ายะขวัญใจคนจน ป๋ายะของแท้ กดแชร์ไปเด้อพี่น้องเด้อ แจ๋ว